วันนี้เราพาพี่ศิตมา
ครับ
ร้านเนี้ยเป็นน่าจะเป็น reunion ของเรา
ใช่
เราเป็น reunion เลย
แล้วก็พวกเราเคยเจอกันมาแล้วถ่าย
ใช่
ใช่
คลิปด้วยกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
เนี่ย
หมูทอดนมโต
จะบอก ให้ไปอีกเนี่ย
หมูทอดนมโตไง
กำลังจะบอกเนี่ยพามาวันนี้จะให้ผมทานอะไรครับ
วันนี้ผมมีเมนูพิเศษ เขาบอกเป็นเมนูเนื้อทอด10 วิของพี่ศิตเนี่ยจะเป็นเนื้อทอด10 วิ ของ EaterOat เนี่ย
อะไร
ฉายานักกินอยู่นะ
นั่นไง
เราจะมี double เบอร์เกอร์ homemade ผมอยากให้คุณกัดแบบฝรั่งอ่ะ
ยังไงครับ
เนี่ย
อ๋อ
เนื้อสองชั้นไข่ดาวหนึ่ง
โอ้โห
ซอสชีสต่างๆแบบนี้ผมลองดิ
เอาแล้วมาแล้ว
เอา จ่าต่อมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม EaterOat ฮะ
ผมจะต่อครับผม
ไม่ใช่
อะไร
สลับกันไปแล้วไม่ใช่
อะไรอะ
วันนี้เราได้แขกรับเชิญคนสำคัญของผม
อ๋อผมก็เป็นแขก อ๋อทุกวันนี้ผมเป็นแขกรับเชิญพี่เหรอ
มีแขกรับเชิญใช่เพราะว่าย่อ
ไม่ใช่ผมมาอยู่กับพี่อยู่แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญ
อ๋อ เรามี แขกจริงด้วย
แขกจริง
แขกจริงๆนะ
แขกจริงก็หนวดขนาดนั้น <laughs> เขาขนาดนี้
เป็นนักร้องเพลงดังยุค 90
เพลงดังยุค 90 พี่หนุ่ยไมโคร
หนุ่ยไมโคร
เจมส์เรืองศักดิ์
เจมส์เรืองศักดิ์
ใช่มอสปฏิภาณเขายุคนั้นเลยล่ะ
ใช่ก็ ใช่ในยุคนั้นนี่คือนี่ Hot Wave นะ Hot Wave นี่ต้องของเขาเลย
เปิดแต่เพลงเขาเลย
ไม่เปิดเพลงอื่นเปิดแต่ของเขาเลยล่ะ
แต่ว่าเอ่ยชื่อเขาบ่อย
แน่นอน
คนนี้ก็คือ
พี่ศิต Motif ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอนาน
สวัสดีเพื่อนรักอีกหนึ่งคนฮะ
กู ขอเชื่อมก่อนเชื่อมใจ
เดี๋ยวนี้เขามีอันนี้แล้ว
ฮะ
อะไรไหม
เ
โอ้อันนี้เชื่อไหมทำให้ผมนอนไม่หลับ ผมพยายามทำตาม
ดึกดึกเห็นเมียคุณบอกของคุณไอ้นี่ทั้งคืนเลยเนี่ยคุณสัมผัสเทพทั้งคืนเลย
เขาบอกว่ามี5 นัดใช่ไหม ของผมมี100 กว่านัดอ่ะ
โอ้โห
วันนี้เราพาพี่ศิตมา
ครับ
ร้านเนี้ยเป็นน่าจะเป็น reunion ของเรา
ใช่
เราเป็น reunion เลย
แล้วก็พวกเราเคยเจอกันมาแล้วถ่าย
ใช่
ใช่
คลิปด้วยกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
เนี่ย
หมูทอดนมโต
จะบอก ให้ไปอีกเนี่ย
หมูทอดนมโตไง
กำลังจะบอกเนี่ย
อกข้างซ้ายฉันขยำ
ทาง
อกข้างขวา
จริงเราหน้า reunion นะ
ไปอีกไปอีกอ่ะ
ร้านตรงเนี้ยนะ
ปกติพี่ก็ไปอยู่แต่แค่ไม่มีหมูทอดแค่นั้นเอง
แต่ที่ผมบอกเลยร้านแถวเนี้ยที่เราเคย
เฮ้ยคุยเรื่องนี้ก่อนดิ ไอ้เรื่องนี้ที่ไปอยู่อ่ะ
ต้องมีตอนนี้กูอยู่ข้างนี้แหละ
เหลือแต่นมโตอ่ะ แล้วก็เห็นบ่อยๆเลยรูปเลิฟอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
สารภาพไปสารภาพไป
อก
ไม่ต้องมาร้องเพลงกูเลย
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านหมีโวยวาย
ครับ กับทำไมต้องโวยวายวะ
ดูตัวกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนจะบอกให้เจ้าของร้านนี่
เฮ้ย ตัวเล็กนิดเดียว
โอ้โหเดินเข้าไปนี่ทันนี่ผมต่อโอ๊ตเข้าไปดิไม่ได้เดินไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเจ้าของร้านหน้าตาเป็นไง
ไปไหมเข้าไปดูไหม
ไป
ไป
ไปครับไปครับ
เจ้าของร้าน
เอาเจ้าของร้านสวัสดีครับ
เกาสายเกาเห็นไหมล่ะ
ผัวเป็นไงบ้าง
สวัสดี
ไม่อยากให้โคพี่ต่อเลย
เนี่ย
จริงๆ
พอบอกมาถ่ายงานกับพี่อ่ะตามมาทุกเม็ด
อ่ะ
หน้าคุ้นๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ
เฮ้ยสวัสดี
ไม่หวัดดีไปแล้วพี่เมื่อกี้นี้ก็นั่งคุยกัน
ครับ
ให้ช่องกูหน่อย
อ๋อ พี่เอก
หรอ มายังครับ
เรียกเด็กมา2 คนมันก่อนเรียกเด็ก2 คนบอลทราบแล้วเปลี่ยน
นี่เราไม่เจอพี่เอกมาหลายปี
หลายปีครับหลายปีครับ
หลังจากตอนนั้นพี่เอกจะทำร้านซี่โครงบาร์บีคิว
ใช่
ตอนนี้แกเปลี่ยนแล้ว
เป็นอะไร
แกพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้ช่วยเชฟ
อ๋อ
คือตอนนี้คือเจริญเติบโตด้านอาหารหนักขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่ใช่หนักขึ้นตอนนี้หนักขึ้นไปอีก 2-3 โลอ่ะ
ขึ้นไปอีกคือตอนนี้วงการเชฟต้องการหรือเปล่าแต่วงการแพทย์ก็เรียกตัวอยู่ตอนนี้
มาเข้าเรื่องพามาวันนี้จะให้ผมทานอะไรครับ
วันนี้ผมมีเมนูพิเศษเขาบอกเป็นเมนูเนื้อทอด10 วิ
คือไรเนื้อทอด10 วิดิ
ก่อนนับไป
1 2 3 4 5 6
10 วิปุ๊บก็เอาลงกระทะ ใช่ป่าวะ
มันต้องอยู่ในบนกระทะ10 วิเนี่ยแล้วจะนับทำหาอะไรบนกระทะเลยคือย่างแค่10 วิเอาไป
ทอดเลยทอดในน้ำมันเลย
ทอดในน้ำมัน
ทอดในน้ำมัน10 วิ
อันนี้ผมเคยเห็นจากร้านอื่น เขามีแบบเนื้อทอด3 วิก็มี
มี
5 วิก็มีอันนี้10 วิ
ใช่พอๆของผมอ่ะ
ของพี่ต่อไม่ถึงด้วยเหมือนได้ยินว่า7 วิ
ของผม1 2 3ปึ้ง
เอ้ย
ของพี่ติดเนี่ยจะเป็นเนื้อทอด10 วิ ของ EaterOat เนี่ย
อะไร
ฉายานักกินอยู่แล้ว
นั่นไง
เราจะมี double เบอร์เกอร์ homemade
เดี๋ยวนี้พี่เอกแกทำจริงจังขนาดนี้เลย
แก
เมื่อก่อนอ่ะเหมือนผมเคยมาจะเป็นพวกเนื้อสตู
ที่ทำไปแล้ว
เนื้ออบไก่อบ
ที่ทำไปแล้ว
หมูตุ๋น
ใช่
อะไรอย่างงี้ซี่โครงหมูซี่โครงหมูย่างจำได้
ตอนนี้แกทำสดๆตรงนี้เป็น chef's table เลยอันนี้เนื้ออะไรพี่เอกอันนี้
พิคันย่าครับ
แต่ว่าผมเลือกพี่
เหมือนกันถ้าคนไทยเรียกหมักไว้ละรอละรอย่าง
ว้าว
นี่เพิ่งหั่นก้อนสดๆเลย
วันนี้เราจะได้กินเลยเป็นสเต็ก
สเต็กพีคันย่า
พีคันย่าเลยเนี่ยอย่างนี้นะครับ
ทอด10 วิ
เนื้อทอด10 วิ double เบอร์เกอร์
Big Bear เบอร์เกอร์
Big Bear เบอร์เกอร์
ทอดสตูลิ้นวัว
สตูลิ้นวัวที่ผมอันนี้ผมจะกิน
เพราะว่าหลังจากที่มาถ่ายอ่ะผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาร้านพี่เอกอีกเลย
ใช่
แต่ตอนนั้นคืออร่อยมากแล้วแต่แค่อาหารยังไม่ได้หลากหลายเท่าตอนนี้
ถูกต้องไปเดี๋ยวเรารอครับรออาหารดูช่วงนี้รออาหารก่อนให้ตากล้องครับไปวุ่นวายกับครัวเราวุ่นวายไม่ได้เพราะเต็มฮะ อะไรอะ รีวิวก่อนเจ๊ เอานึกจะกินก็กิน
หิวโอ้โห
เมื่อกี้ผมจะบอกว่าระหว่างที่เราพัก การทำอาหารเนี่ย คุยกันเรื่องผีซึ่งพี่ศิตเขามีเพจผีเยอะมาก
เออ
ซึ่งเขาเป็นคนอิสลามแต่เขาชอบไปดูผีไปล่าท้าผีแล้วปัญหาคือมันชวนกูไปแล้วกูกลัวผี
ไปไหมไปไหมไปไหมจะมีวันไปไหมเอา
เดี๋ยวมีวันไปมีแน่นอนผมจะต้องไปเพราะพี่ศิตผมบอกกี่ครั้งแกมาให้เราตลอดเพราะนั้นหลังจากเนี้ยผมจะต้องไปให้1 ครั้งถ้วน
เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ
ครับ
เรื่องผีล่าท้าผีอะไรต่างๆลองไปดูที่เพจพี่ศิตก่อนแล้วไปคอมเมนต์เยอะๆกดดันพี่ต่อคอมเมนต์เยอะๆบอกให้พี่ต่อมาพี่ต่อมาพี่ต่อมาสักที
ใช่ขอท่าครับขอท่าไว้เลยครับเจอกันแน่นอนฮะกับการทำอาหารต่อหน้าหลุมศพครับ
โอเคครับ ปรบมือครับปรบมือ พี่นี่ใจกล้าจริง
กูทำกับข้าวไม่เป็น
แล้วก็นี่
นี่มา
อาหารเต็มโต๊ะโอ้โหผมว่าเป็นจริงเป็นจังเยอะขึ้นเพราะว่าจริงๆเคยไปทั้งร้านพี่เอกสองร้าน
ในตลาดนัด
ร้านที่ตลาดหนึ่งแล้วก็เคยมาร้านนี้แล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่จริงจังขนาดนี้
ใช่ ไม่มีเมื่อก่อนไม่มี
อาจจะแกอาจจะจริงจังแหละแต่เมนูแกไม่ได้จริงจังขนาดนี้ตอนนั้นเมนูแกยังมีไม่ได้หลากหลายเท่านี้
ใช่วันนี้นะครับที่เรามีคือที่เราบอกตั้งแต่ขั้นต้นแล้วก็คือเนื้อทอด10 วินี่
ทอด10 วิครับ
โอ้
สีสวยมาก
นี่แล้วก็บอกพี่เอกได้นะจะเอาแบบสุกมากสุกน้อยอะไรเงี้ยนี่เพราะว่าพี่ศิตบอกว่าพี่ศิตชอบกินแบบสุกหน่อย
ถูกต้องถูกต้อง
ผมคนนึงคือชอบกินแบบสุกหน่อย
สุกหน่อยสุกหน่อย
ไอ้น้ำคืออะไรครับพี่เอกครับน้ำมันเหรอ
น้ำมันหมักครับหมักเนื้อแล้วก็หมักเนื้อครับแล้วก็มาทอดในอุณหภูมิ
นี่เลย
ที่บ้านกูก็มี
ฮะ
บ้านกูมีน้ำมันหมัก
น้ำมันหมักอะไร
หมักในกระทะ 3-4 วัน
อ๋อไม่ล้าง <laughs> รอแม่บ้านมา
ต่อไปเป็น Big Bear Burger
นี่
อันนี้
ผมว่าเป็นจริงเป็นจังขึ้นเยอะมาก
ๆแล้วการจัดจานอย่างที่พี่ศิตบอกว่าสวยมาก
ครับ
แม่งสวยมาก นะอันนี้เป็น Big Bear Burger เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ
ครับ
top ด้วยไข่ ขนมปังที่ทำเอง ขนมปังที่ทำเองนะครับ
ใช่เปล่าถามเขา
ใช่ผมรู้เยอะว่าผมมาบ่อยร้านนี้ ต่อไปเป็นสตู
เห็นถุงฟาร์มเฮาส์อยู่ข้างหลังมั้ย
อันนี้เป็นสตูฮะ
ก็อันนี้ใครสั่งก็
เป็นสตูเลย
จะถ่ายหนังเรื่องอะไรก็ได้นะ
เป็นสตูจริงทำไมครับ
สตูถ่ายหนัง
สตูไงครับผม
กูไปอีกสตูนึง
สตูอะไรฮะ
กูเป็นไม่ใช่มิตรอะ ไปมัน
เดี๋ยวกูกดให้
ไม่เป็นไรฮะอย่าท้อครับไปกันต่อ
ไปกันต่อ
อันนี้
ต่อไปเป็นพาสต้า
เป็นสปาเกตตี้ครับ
โบโลเนส ซอสเนื้อ โบโลเนสคือซอสไอ้ที่ผัดกับพวกซอสครีมมะเขือเทศอะไร
เนี่ยผมเห็นไหม
ขอพูดชื่ออีกทีครั้งเดียวยาวๆเลย
พี่ไปเลยช่องพี่สปาเกตตี้อะไรอ้าวแคบๆเลย
เชลซีเลย ไปไม่ถูกแล้ว
สปาเกตตี้
ปาเลโต้
บาเลโต้บาร์เซโลนาเมสซี่ครับผม
กูเปิด
นี่โอ้โหมีเอฟเฟกต์
มีซาวด้วย
อ่ะกล้องมึงไม่ต้องตัดคลิปแต่ต่อมึงไม่ต้องละ
ช่องอะไรมันนั่งกดเอฟเฟกต์กันนะ
อีกทีที่
อีกทีหนึ่งชื่อ
โบโลเนสสปาเกตตี้โบโลเนสซอสเนื้อใช่ครับซอสเนื้อตัวนี้น่ากินมากด้วยอันนี้พี่ต่อ
โบโลเนส อันนี้ปิคันย่าครับ
อะไรนะ
ปิคันย่าสเต็ก
ปาปิรันย่า
ปีคันย่าสเต็ก
ปีกันย่าสเต็ก
พี่ธัญญาครับ
อันนี้ย่างแบบ well done
นี่ well done well done แต่จริงบอกได้นะ
บอกได้
ถ้าคุณอยากได้แดงละเลื่อนละเลื่อนนี่พี่เอกตอนแรกแกอยากได้แบบแดงละเลื่อนละเลื่อน
ใช่ใช่แบบ
เพราะว่ามันแหวกดูน่ากิน
ผมบอกเอง
ใช่ว่าพี่กินแบบนี้
เฮ้ย ถ้าคนอยากได้แบบข้างนอกเกรียมๆนะแล้วข้างในยังสุกอยู่ทำได้หมดเลย
นี่
ใช่
จัดให้พี่สิทธิ์เลย
สุดยอดครับ
ต่อไปครับเป็นข้าวผัดมันกุ้งอันนี้เป็นเมนูใหม่
signature ไหม
ใช่ครับ signature ใหม่เลยของร้าน
ข้าวผัด
ซึ่งเขาบอกว่าทีเด็กๆเข้ามาเนี่ยบางอย่างเด็กมันทานไม่ได้ ก็มีทำให้เด็กๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นบางทีร้านนี้เป็นสไตล์ครอบครัวอยู่แล้ว
ครับ
มากันเป็นครอบครัวถ้าเป็นส่วนใหญ่มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ลองไหมลองไหมลองไหม
มา
มาอัปเดตแพทนี้ของพี่เอกหน่อย
มาเมนูแรกอะไรครับ
เนื้อ10 วิ
ลองไหมลองไหม
มาลองโอ๊ตเปิดประเด็นเลยครับ
พี่เอาเลยพี่เลย
นี่พี่บอกว่าการกินที่ดีนี่โอ๊ตเขาบอกว่าเอาเนี่ยจิ้ม นี่จิ้มน้ำมันเข้าไปเขาบอกว่าพี่ติ๊ก
อันนี้ขอบคุณครับ
แล้วนี่เอาให้พี่ติ๊กอันนี้ให้มือ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
จริงพี่นี่เขาบอก
จริงมาก
มีการกินแบบนี้
น้ำมันเนี่ยคือปกติแล้วน้ำมันไม่มีรสชาติหรอกมันอย่างเดียวอย่างนี้คือน้ำมันที่มีรสชาตินะครับ
จิ้ม
อ๋อมีของเหรอมีของเหรอ
มันถ่ายทอดไงมันโอเคไง
อ๋อเดี๋ยวนี้โอเค
ลำบากแล้ว
เฮ้ย
ไม่กิน herb
เป็นน้ำมันที่มีกลิ่นมีรสชาติ แล้วก็
ของแท้ครับ
นี่
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมกินขนมปังจิ้มน้ำมัน
อร่อยนะอร่อย
คือถ้ามันไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติมันจิ้มเข้าไปอาจจะเลี่ยนเปียกๆมันๆธรรมดาแต่นี่คือพอมันมีรสชาติมีกลิ่นเนี่ยจิ้มเข้าไปอร่อยเลยครับทุกคนครับอร่อยครับ
อร่อยจริง
อร่อย
ต้องสั่งกลับบ้าน
เนื้อนุ่มอร่อย
มากครับ
แล้วก็ตัวกลิ่นไอ้น้ำมันมีความหอมมีกลิ่นรสชาติอ่อนๆกินคู่กันอร่อยครับ
ต่อไปนี่คุณโอ๊ต
นี่เลย
สั่งมาเพื่อคุณเลย
นี่เลยนี่เลย
ผมอยากให้คุณกัดแบบฝรั่งอ่ะ
ยังไงครับ
เนี่ย
อ๋อ
ผมอยากให้คุณลองอันนี้เลยแบบต้องคุณโอ๊ตผมนึกภาพใครไม่ออกแล้ว
นี่
นี่เขาปั้นเนื้อมาทำเบอร์เกอร์ปั้นเนื้อทอดขายวะน่ะ
เนื้อ2ชั้นไข่ดาว1ซอสชีสต่างๆแบบนี้ลองดิ
เอาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่น่า <laughs> มือนี้ลองวัดกันแล้ว
ขอที่ช่วยเลย
โอ้โหไม่ได้จริงกดยังไงอะมันแน่นอะ
ของฝรั่งเนื้อก็ต้องแตกหรือยุบลงบ้างอันนี้ไม่ยุบเลย
อันนี้ไม่ยุบเลย
อะ
ผมบอกแล้วผมนึกภาพใครไม่ออกต้อง
คำแรก
นี่แล้วมันมีพวกสับปะรดด้วยใช่ไหมพี่เอก
ใช่ใช่
นี่รสชาติมันมาครบครับทุกคนครับมี
คลาสสิกเบอร์เกอร์
ได้ความเปรี้ยวความหวานจากสับปะรดแล้วก็ตัวซอสนี่เปรี้ยวทุกคนเนื้อหอม
แกได้
พี่เอกครับกลับบ้านอีกหนึ่งครับพี่
อร่อยเลยแต่เลอะอ่ะ อร่อยอร่อย
กูเห็นฝรั่งมันกินไงกูเห็นกูอยากรู้ว่าทำได้ไง
ใช่ไหมมันต้องบีบแต่เนื้อไม่ลงเลย
ผมว่าฝรั่งก็กินไม่ได้ฮะต้องงูฮะ
เอางี้ก่อนคะแนน10 เต็ม 10ให้เท่าไหร่ครับ
โอ้10เลย
10เลย
10เลย
เกินไหมเกินด้วย
เกิน
โอ้โหคุณภาพ
คนชอบกินเบอร์เกอร์รู้เลยนะ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
เอง
เนื้อหอมขนมปังนุ่มแล้วก็มีพวกซอสพวกสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยเข้ากัน เดี๋ยวเราสดชื่นอร่อยครับอร่อยครับต่อไปฮะอันนี้นี่น่ากินมากครับทุกคนครับ
นี่มากอ่ะ
นี่
น่ากินอันนี้น่ากินน่ากิน
จัดจานมาสวยน่ากินครับทุกคนครับ ลองนี่ดูพี่
ต้องลองมา
พี่ติดพี่ต่อ
นะลอง
มา
อร่อยตัวซอสเข้มข้นผมว่าตัวจุดเด่นของอันนี้คือซอสเขาเลย
อร่อย
ซอสเข้มข้นหอม
หอมจริงนะหอม
แล้วมันไม่ได้เป็นรสชาติแบบแค่ซอสมะเขือเทศนะ คุณอันมันมีความซับซ้อนมันมีมิติเยอะกว่านั้นเยอะครับทุกคนครับตัวนี้
ใช้คำว่านัวเลย
หอมอร่อยนัวนัวถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราคือนัว อร่อย อันนี้เราจะเห็นความเข้มข้นได้เลย
ดู
นี่
ดูลิ้นชิ้นขนาดนี้ที่ไหนเขาขายให้วะเนี่ย
อันนี้คือลิ้นวัวนะครับ
ลิ้นวัวแต่ไม่ใช่เนื้อนะ
แต่สู้ลิ้นพี่ต่อไม่ได้ เฮ้ยแต่ เหนือสิ่งอื่นใดสู้ลิ้นพี่โอ๊ตไม่ได้
นี่อะไร ลองดูตรงนี้นี่ให้ทุกคนดู
มันไม่ใช่ลิ้นธรรมดามันต้อง
นี่ครับ
มีดลงไปนี่ก็ละมุนละมุน
อันนี้แค่เอามีดเฉือนลงไปรู้เลยความเปื่อยข้างใน เปื่อยเหี้ย
แบบ ไหลเลยนะอย่างเงี้ย
เปื่อยเหี้ย อันนี้คือตุ๋นนานไหมครับพี่เอก
ประมาณ
4 ชั่วโมง
สุดครับ อันนี้อ่ะก็บอกในฐานะก็คือเป็นลูกครึ่งคนมุสลิมเนาะ เข้ามาทานได้นะครับนะเมนูเนื้อนะครับแล้วก็ รสชาติคล้ายๆถ้าผมดูอาจจะใกล้เคียงกับแกงมัสมั่น นะ
กลิ่นเครื่องเทศต่างๆ
กลิ่นเครื่องเทศ
มันมีพวกใบกะวานมีอะไรอย่างงี้
มันไม่ใช่มัสมั่นธรรมดามันล้ำไปขั้นหนึ่งข้ามขั้นมัสมั่น
ไม่ผิดหวังที่ผมชอบกินลิ้นวัวอยู่นะถ้าผมสั่งผมจะไม่กินสตูอย่างอื่นนอกจากลิ้นวัว ว่ามันถ้าคนทำดีคือดีเลยลิ้นวัวเนี่ยถ้าแข่งกระโดกก็เรียบร้อยเลย
ครับ
ไม่อร่อยละ
นี่อันนี้ไหม
นี่ต่อไปก่อนเลย นี่ก่อนที่เราจะตบท้ายด้วยข้าว
นี่
อันนี้เป็นลักษณะของเวลดันผมอยากให้ดมน้ำซอสแกก่อน
พี่ต่อดึบเข้าไปฮะ
เทฮะเทฮะ พอครับ
โอ้โห
เนื้อเราปรุงให้แล้ว
กลิ่นเครื่องเทศเลย
โอ้ผมว่าโอ๊ตชอบรสเนี้ย
ตาม
กินเนี่ยตอนได้กินกับผักอร่อยมาก
ใช่ตามมาหนึ่งตามมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปกินซอส
นี่
อันนี้ด้วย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 
นี่
ซอสเนี่ยเหมาะ นะฮะลองกันฮะ
อันนี้ขอลองกันครับ
ให้พี่ศิตลงเป็นคนลองแต่ผมให้กินน้ำซอสนะเมื่อกี้บอกเลยว่าเด็ด
เอาอันนี้เลย มา
นี่ อันนี้แล้วย่างมาแบบถูกใจพี่ศิตเลยนะ
นี่ไม่ใช่ well done ธรรมดา ดันนานด้วย
แต่ดันนานด้วยดันเกือบเกรียมเลย
ดันเป่งเลย
เอาแต่บางคนนะชอบอย่างนี้ก็คือขอบๆที่มันเป็นมัน
ใช่
แล้วเกรียมๆแล้วมันอร่อย
มันจะกรอบ
ครับแต่ว่าบางชิ้นพี่เขาก็ทำมาก็จะเป็น คือหัว
ชมพูแบบนี้
หัวอย่างแล้วก็ท้ายอีกอย่างนี่สามารถทำได้ในชิ้นเดียวอ่ะดูเด็กเก่งขนาดไหน
อันนี้ให้พี่ต่อเลยผมรู้พี่ชอบแบบนี่แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนดู อันเนี้ยคือถ้าเนื้อย่างมาความสุกระดับเนี้ยส่วนใหญ่มันจะแข็งแล้ว
ถูกต้อง
แต่โอ้โหคุณดูดิ คุณดูดิ อันนี้คือเนื้อพี่เอกครับทุกคนครับ
เนื้อพี่เอกเหรอ
เนื้อ
กูไม่แดกแล้ว
เนื้อพี่คันย่าของร้านพี่เอกครับ
อยู่ดีให้กูแดกเนื้อพี่เอก
นี่
ของพี่ศิตเป็นไงของพี่ศิตเป็นไง ที่ well done เลยยังนุ่มอยู่ไหม
ละมุนครับลอง
ข้อดีการย่างเกรียมย่างสุกๆเนี่ยมันจะได้กลิ่น
ใช่นะผมบอกแล้ว
เนื้อพี่ธัญญาเสน่ห์มันจะมีมันอยู่ตรงขอบ
ใช่
มันจะเป็นเนื้อทั้งชิ้นแล้วก็มันจะมีมันอยู่ที่ขอบมันซึ่งมันตรงนี้แหละคือมันทำให้กลิ่นเนื้อมันชัด
ถูกต้องมาเมนูสุดท้าย
อันนี้อะไรครับพี่ต่อ
ชื่อเมนู
อันนี้ข้าวผัดมันกุ้งอันนี้เป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะฮะ
แสดงว่าก็คุณมากินเป็นข้าวกลางวันข้าวเย็นได้ คุณมากับครอบครัวอย่างนี้ได้ไม่ใช่ว่าคุณต้องมานั่งดิ้งตอนกลางคืนนะ
ใช่
นี่เมนูอย่างเงี้ยผมว่าเด็กๆทานได้เลย
มาฮะมาลองข้าวผัด
ลองครับ
โอ๊ตมา
อย่างแรกคือให้ดูกุ้งก่อนกุ้งนี่โทษนะครับคือไซส์
ใหญ่
ไซส์ใหญ่นะกุ้งมาไซส์ใหญ่นะให้มา4ตัวนะ
ใช่
นี่ครับกุ้ง ข้าวผัด
มันกุ้งคือไม่ได้มาจากกระปุกนะ
มันกุ้งแม่น้ำ
อ๋อ มันกุ้งสดด้วย เดี๋ยวลองชิมเลยว่ะลองชิมเลย เป็นเมนูง่ายๆเมนูที่
ถึงรสชาติ
ถึงรสชาติถึงของมันกุ้งก็คือก็เป็นข้าวผัดนั่นแหละปกติทั่วไป
ชิมสิ
แต่มีรสชาติของมันกุ้งเข้ามาแล้วหอม
นะ
หอมนี่เด็กชอบแน่นอนผมบอกเลย
ข้าวผัดนี่จริงๆคือตัววัดฝีมือนะ
ใช่
เนี่ยให้ทุกคนดูคือล้วน
ล้วน
ข้าวนี่คือผัดมาไม่แฉะล้วน
ใช่
อันนี้คือดูรู้เลยว่าพ่อครัวทำเป็น
ถูกต้องนะ
แล้วก็พวกปรุงต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เน้นกลิ่นหลักๆเป็นกลิ่นพวกไข่กับมันกุ้ง
ใช่
อันนี้กินอร่อยครับ
สำหรับเมนูรวมๆนี้ก็ บอกเลยนะถูกใจเรา
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
อร่อยอันนี้คือเราสั่งมาแค่ส่วนเดียวนะ
ใช่ครับ
จริงๆอย่างพาสต้าอย่างสปาเกตตี้อะไรเงี้ยแกก็มีหลายแบบ
อีกหลายแบบ
จะเป็นผัด กระเทียม ผัดขี้เมามีนะครับผมเนี่ยก็มีหลายแบบแล้วก็พวกสตูเนี่ยมีหลายอย่าง
สตูมีไก่มีเนื้อ
ใช่ครับ
หมูไก่เนื้อ
มีลิ้น
ได้ครับ
ทะเลครบ
ใช่
ผมเคยรีวิวแล้วสตูพี่เอกอะรสชาติผมว่าแม่งขึ้นไปกว่าตอนนั้นอีก
จริงๆไม่ใช่
ถูกต้องอันนี้อร่อยกว่าเดิมเยอะ
เพราะว่าแกน่าจะพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้อร่อยขึ้นไปอีก
เบอร์เกอร์ก็เป็นไง
อร่อย
โอ้โหไม่อร่อยได้ไงดูเอาครับ
เอา เดี๋ยวไปไหนก็เอาไปทิ้งเหรอ
อร่อยครับเป็นสไตล์แบบ homemade เบอร์เกอร์แล้วก็ใครที่ดูแล้วถูกใจ
ครับ
เมนูไหนอาจจะอยู่ละแวกนี้หรือแวะผ่านไปผ่านมา คุณแวะมาได้เลยที่ร้านพี่เอกหมีโวยวาย
ครับผม มีไว้ไวครับ
ครับ
ตรงนี้คือตรงไหนพี่ต่อ
บางสีเมืองทางเข้าวัดเฉลิม
เปิดตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง
ปิด
เจ้าของร้านเมา
ปิดตี
ที่ 3
6 โมงเช้า
3 ปิดตอนเมาครับรู้ไหมครับเอา
เออ
3 ทุ่ม 3 ทุ่มเอาแค่3
จริงๆ
ทุ่มพอเดี๋ยวลูกค้ามาเคาะ4 ทุ่มเราเรื่องใหญ่นะ
ปิด 3 ทุ่มครับ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม3 ทุ่มเมาก่อนปิดก่อนครับทุกคนนะแล้วก็มาที่นี่ก็มีสิทธิ์ได้เจอพี่ต่อด้วยพี่ต่อพี่ศิตด้วย
น่าจะมาบ่อยผมมา
ครับ
อาจจะนั่งโค้งกันอยู่ตรงนี้
บ่อย
ใกล้ๆครับ
มาบ่อย ก็ฝากร้านหมีโวยวายด้วยมีเพจนะครับมีเพจใน
ครับ
Facebook นะครับเข้าไปติดตามได้ก็จะตอบโดยพี่เอกกับแฟนพี่เอกโดยตรงเลยก็แล้วก็ฝากติดตาม ช่องของพี่ศิตด้วยนะครับช่องไร้สาระ
ครับ
ใช่
เรื่องของตามล่าหาวิญญาณ
ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตมีแน่
ครับ
ที่พี่ต่อไปใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
พี่ติด
มี EP ที่ พี่ต่อนะครับแล้วก็พี่โอ๊ต
ครับ
จะไปด้วยกันด้วยนะครับ
ตัดตรงท่อนพี่โอ๊ตทิ้งนะ
ไม่ได้
ครับคุณพี่ต่อคมได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ต่อไป
ไปด้วยเราจะไปทำภารกิจเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ผี มันจะรวมมาได้ยังไงติดตามครับ
แล้วก็ฝากช่องของพี่โอ๊ตด้วยแต่จริงๆของพี่โอ๊ตเขาโหคนตามเขาล้านกว่าแล้ว
ครับ
ใครที่ชื่นชอบอยากให้มาเจอพี่ต่อบ่อยๆก็คอมเมนต์ไว้
อ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วย
ครับ
ครับผม
แล้ว EP หน้าเราจะมาเจออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูกัน
ที่วัดครับแน่นอนครับ
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิธีเยอะเหลือเกินปิดคลิปไม่5 นาที เอา จ่าต่อมาแล้วครับ